นั่นเอา
แม่เราจกอันนี้เขาปากหวดมันนิ่มเลย
พอกิน
มาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้
ซีมเบิ่งเดี๋ยวสิ ซีมเบิ่งเดี๋ยว
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะมีกบพร้อมกบน้อย นี่กับเป็นผักเนาะ ผักอย่างนี้ ผักเล็บม้ากระน้องม้าเล็บม้าเนาะผักพาย
ผักขนองมา ผักพาย เออว่าผักพายผักพายผักอีหินเปล่า
มาครับ มากินข้าวเช้านำกัน
นี่ ผักชาวนา
แซ่บป้าออน
แซ่บ
นี่ป้าออนเด้อมากินข้าวอยู่นครพนม
เออ
แซ่บอย่าเพ้อ
มื้อนี้
อื
แซ่บอย่าเพ้อ
ม
กินอิ่มแล้วก็
แซ่บแซ่บ
จืดนะ
สิกลับ
อืม
จืดดูไหม
สกลนคร นี่ก็ยายครับนี่ก็น้องสาวลุงเพชรอืม
อืม
กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้
อืม
แซ่บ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 
อืมข้าวถือทำไมควงถือก็โยน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
มันย้องซื้อแบบแซ่บนี่ก็เลย
กบน้อย มาครับคุณ เอฟ ซี มากินข้าวนำกันแซ่บ
ผู้อุ้ยเด้
ๆ
อ๋อผู้อุ้ยเด้แบ่งให้ผู้อุ้ย
กินเลย
มา
อ่า ตาเราก็กินของเราแหละมันรสจืดเนาะ
ยำได้อยู่เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดหลานสาวนั่นน่ะ
โอบเอา
หลานสาวฝากเห็ดเผาะมาให้
เออเฮ็ดเพาะฝ่าย
อืม
สารพัดเฮ็ดเฮ็ดปวกก็มี
ลงอยู่เลยค่ะ ย้ำรู้สึกโป๊ะเลย
ข้อยข้อยสิว่าอัดไว้ใส่ถุงไว้หั่นว่าสิเอาให้พ่อใหญ่นั่นแหละพ่อใหญ่ พงเพชรข้อยน่ะเออ
ทำไมเออ
มาเด้อมาเด้อคุณเอฟซีกินข้าวนำกันแซ่บๆแซ่บ
เฮ็ดปวกหั่นแหละเฒ่า สองถุงบ่อยู่ในฟรีซหั่น
ๆแกงฮ้อนๆเลย เนาะ
ถุงหนึ่งก็
ฮ้อนโพด
ฮ้อนๆเลย
ถุงหนึ่งก็เกือบเกือบโลเด้ครึ่งโลนี่บ่อยู่
ฮ้อนโพดลวกหัว อืม
ถุงหนึ่งก็ได้ไปหานี่แหละช่วงมันออกมันเด้ค่ะ กินก็จนว่าเบื่อแล้ว
หน่อย
เฮ็ดก็ได้
คอยไปซื้อเห็ด คอยกัน
อืม
ไปนี่คอยไปกินกันพัน
อืม
ซื้อเอาหมอ
แซ่บแซ่บแกงฮ้อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แซ่บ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 